ห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ
ใช่ครับผมกับการแข่งขัน eSport Thailand Championship 2011 by July กับเกม StarCraft 2
อีกสักครู่พบกันอย่างแน่นอนค่ะ
ครับผมเดี๋ยวเจอกันครับ
เขาจะลากนี้เอาไว้ไม่ให้ออกมาเลยนะตัวเขาจะขายแพ็กเกจ
สวัสดีครับโอ้เบอร์ไมค์ดังจังเลยนะฮะสวัสดีครับผมตุ้ยนะครับวันนี้ผมมาช่วยขายเสื้อนะฮะเสื้ออะไรนะ นี่ไง Heart of Giving นะครับผมมาช่วยกันนะฮะเราความปันน้ำใจสู้ภัยน้ำท่วมนะฮะตัว250เท่านั้นนะฮะ เข้ามาร่วมทำบุญนะครับผมสนุกสนานกันนะครับตัว250มีทุกไซส์นะครับไซส์ S ไซส์ L ไซส์ M ไซส์ซ่อมคอไซส์เรื่อยเลยครับผมนะฮะเข้ามาซื้อเสื้อได้นะฮะร่วมทำบุญนะฮะ ควักตังค์แล้วครับด้านหน้าควักตังค์แล้วครับมีการควักตังค์เผื่อแล้วนะฮะ ไซส์ M ครับ ไซส์ M ครับ
ไซส์ M สีอะไรคะมีสีดำกับสีดำ
มันมีสีดำกับสีฟ้าครับ คำว่าสีดำกับสีฟ้านี่คือตัวหนังสือนะฮะนะครับ เราต้องใส่ถุงให้ด้วยนะฮะนะครับผม มีความต่างตรงที่สีฟ้ากับสีดำนะฮะตัวหนังสือนะฮะถ้าเห็นนะฮะจะเห็นอยู่นะฮะ ถ้าได้ยินเสียงผมนะฮะเข้ามาร่วมทำบุญได้นะฮะ250 บาทเท่านั้นนะฮะ200นี่จะเข้ากองทุนทำบุญนะฮะส่วน50 บาทเข้ากองทุนผมบ้าแล้วพูดเล่นนะฮะเข้ามาทำบุญกันได้นะฮะช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับผม ด้านหน้าด้านในก็อย่าเข้ามานะฮะ ไปแล้วครับขายไปแล้วครับ2ตัวครับขายไปแล้ว2ตัวมาอีกแล้วครับ สีดำ M กับ L 2ตัวพี่ครับผม นะฮะ นอกจากเสื้อสวยถุงยังสวยด้วยนะฮะคนซื้อก็สวยคนขายก็สวยสวยกันไปหมดเลยนะฮะ นะฮะ มาร่วมทำบุญนะครับพี่ๆนะครับคนไทยด้วยนะครับช่วยเหลือนะครับ นี่ครับอันนี้ไม่ใช่นะฮะตัวนี้นะฮะ มีอีกนะฮะมีอีกนะฮะ สักหน่อยนะฮะพี่ๆสักหน่อยนะฮะ250ครับ250ไซส์ M 1ตัวนะฮะ สีดำนะฮะนะฮะ นะช่วงนี้น้ำท่วม fever ครับผมมาร่วมช่วยกันทำบุญนะครับเราจะได้บุญด้วยกันนะครับผมช่วยคนไทยด้วยกันนะฮะ โครงการดีๆอย่างนี้ครับ ไปครับไปแล้วครับได้อีกหนึ่งตัวแล้วครับไซส์ M ครับสีอะไรดีพี่ ครับผมพี่ว่าสีอะไรสวยผมว่าพี่สวยนะครับผม นั่นไงนั่นไงนั่นไงก็เป็นอย่างนี้นะ นี่อยากได้ตัวนี้ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับนะฮะขอบคุณเช่นกันครับผู้ไม่ประสงค์ออกนามนะฮะนะฮะ เชิญนะฮะ250ครับตัวละ250ทุกไซส์250นะครับมี2สีให้เลือกซื้อเลยนะครับ ร่วมทำบุญช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับ หากได้ยินเสียงผมนะครับตัวนั้นไม่ขายครับตัวนั้นเอาไว้ขโมยนะฮะนี่ครับตัวนี้ครับไว้ซื้อครับ เอาดีครับเอาดีครับสวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนนะครับสวัสดีครับตัวนี้เฉพาะกิจครับสวัสดีครับ นะฮะ250ครับนี่ครับผม มี2สีด้วยกันสีฟ้าสีดำนะครับ ช่วยน้ำท่วมครับผมนะฮะ ช่วยหิมะตกคงไม่ใช่ประเทศไทยนะครับเจ๊อ้อยครับเจ๊อ้อยพารากอนนะฮะนะฮะ นะฮะ สีดำครับไซส์ L ครับ1ตัวครับขาจรมาแล้วฮะนะฮะ ไซส์ L นะฮะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ250ขอให้กลับไป 250,000 นะครับผมขอบคุณนะครับ นะฮะ อีกตัวนะครับอีกตัวมาแล้วครับนะฮะ250ครับ250ช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับผมช่วยเหลือคนไทยด้วยกันนะฮะ มาอีกแล้วนะฮะ M 1ตัวครับไซส์ M สีดำนะฮะ มาฮะตอนนี้กำลังขายดีครับขายดีนะฮะ ร่วมทำบุญกับผมนะครับช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับยิ้มหวานกันลงมานะครับเมื่อกี้ทำบุญกันไปแล้วหมื่นหนึ่งข้างบนลงมาช่วยข้างล่างต่อก็ได้นะพี่นะกลับมานะฮะ เสื้อสวยๆซื้อแล้วรวยใส่แล้วรวยนะฮะไซส์ S นะฮะไซส์ S สีดำครับไซส์ S สีดำนะฮะ 250ครับ ช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมนี่ครับตัวอย่างที่ชูกันอยู่เนี่ยนี่สีดำนะฮะแต่ถ้าเป็นสีฟ้าจะเป็นอีกตัวนึงที่พี่เขาใส่อยู่นะฮะนะฮะถ้าได้ยินเสียงผมเชิญเข้ามาเลยนะครับ ไปแล้วนะครับหลายตัวแล้วครับหลายตัวแล้วครับมาครับถ้าคิดอยู่ตัว250เองนะครับ ซื้อปุ๊บสวยรวยกว่าเดิมเลยนะฮะ ช่วยเหลือคนไทยด้วยกันนะฮะ อันนี้ ที่ผมใส่อยู่เบอร์ M ครับเบอร์ M ครับ ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมครับ250เท่านั้นนะฮะ M ดำ M ดำขาว2 M ดำ2ขาว2รวมเป็น4ตัวพอดี ครับดำ2ขาว2ดำ2ฟ้า2เขาพาผมงงไปด้วยนะฮะ4ตัวฮะดำ2ฟ้า2ไซส์ M นะฮะ เนาะเอาไหมครับโอ้ยโอ้ย เอาตัวนี้ผมเอาตัวนี้ครับจริงเหรอฮะ นะฮะ นะฮะพี่เอาตัวนี้จริงเหรอ เอาเดี๋ยวมีตัวนี้เหมือนกันฮะตัวนี้เหม็นเต่าเลยฮะอย่าเอาเลยครับนะฮะนะฮะ4ตัวเมื่อกี้นะฮะ ครับผม ขอบคุณครับ อันนี้หยิบผิดนะฮะเอา M ครับไม่ได้เอา L นะฮะนะฮะ โอเค นะฮะอะไรนะ L ตัวหนึ่งสีดำครับผม ครับ คนไทยใจดีครับร่วมมาทำบุญนะฮะ250ครับ ขอบคุณพี่มากครับผม
เหมือนกันใช่ไหมคะ
อ๋อมีไซส์เด็กด้วยครับ
อันนี้น่าจะ
นี่น้องเล็กสุดแล้วพี่
ก็น่ารักดี
เอาไหมฮะ อันนี้เท่าไหร่ฮะ350พี่อันนี้250รวมกันเป็น250,000นะฮะโอ้ยเยอะไปบ้าไปแล้วนะฮะเดี๋ยวผมให้พี่เขาทอนให้นะตัวเราตัวนู้นด้วยใช่ไหมพี่ เอาด้วยครับ ไซส์เล็กสุดแล้วพี่ให้เด็ก เดี๋ยวผมทอนให้ครับผมครับ อันนี้ S เด็กไม่มีก็ต้องเอาที่โชว์แล้วครับผมถ้าอย่างนั้นนะฮะรบกวนเอาที่โชว์นะพี่นะ ขอบคุณมากนะครับพี่ครับเดี๋ยวเอาเงินทอนก่อนครับพี่250ครับ M ตัวหนึ่ง L ตัวหนึ่งพี่ สีดำ M ตัวหนึ่ง L ตัวหนึ่งนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ M ตัวหนึ่ง L ตัวหนึ่งสีดำนะฮะ M หมดแล้วนะฮะนะครับผม ตัวนี้ตัวสุดท้ายในโลกครับผมนะฮะ ขอบคุณตังค์ครับขอบคุณพี่ฮะ M ดำหมด M ฟ้า กี่ตัวครับ สีอะไรครับ ยังสีดำครับไซส์อะไรดีฮะ ผมไซส์ M ที่ใส่อยู่ฮะ อะไรนะฮะไซส์ S นะฮะถ้าพี่คิดช้าเดี๋ยวผมจะไซส์ซอกคอพี่นะฮะนะฮะเอาไซส์นะฮะไซส์ S นะฮะเดี๋ยวผมเอาตังค์ไปก่อนนะฮะเดี๋ยวพี่หนีนะฮะ ไซส์ S ครับสีดำครับสีดำ นะฮะ นะฮะ นะฮะ250ครับพี่250ครับมาขายเสื้อกันนะฮะ อันนี้เมื่อกี้ทอนไม่ได้คิดอันนี้เลยเอา100สีฟ้าเมื่อกี้พี่ให้ตังค์มาเท่าไหร่นะ250 ขาดเท่าไหร่ละ อ๋อขาด100นะฮะเราโดนเล่นยอดนะฮะนะฮะเอามาเอาเสื้อไปก่อนเอาเสื้อพี่เขาก่อน นี่ นะฮะ250ครับแต่พี่ขาด100นะครับผม ไม่เป็นไรครับผมยกโทษให้นะฮะ
ถ่ายรูปด้วยได้ไหม
ได้เลยครับพี่จะถ่ายรูปยังไงก็ได้ครับผม โอ้ยโทษนะ ครับผม 7 บอก โอ้จะถอยไปบันไดเลื่อนนะพี่นะฮะถ่ายตรงนี้ครับพี่ ขอบคุณคุณพี่มากครับขอให้สวยขอให้รวยนะฮะขอบคุณนะครับ S ดำ S ดำตัวหนึ่งฮะ อ๋อชักภาพ นะฮะเมื่อกี้สั่งเสื้อยังครับ นะ ขอบคุณนะฮะขอบคุณนะฮะ S ดำครับ S ดำ250ครับ250นะฮะ วันนี้ยอดขายพุ่งไป 450,000 แล้วนะครับผม